เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากระหึ่มฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวเพราะล่าสุดพิมพิชยาครับชนะใจโค้ชยุโรปส่งลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องกับแมตช์อุ่นเครื่องพร้อมกับรายงานล่าสุดจากทางฝั่งเวียดนามครับเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์ช็อกเพราะตู้แช่ดังที่ห้องตกอับผันตัวขายออนไลน์แต่ตู้เย็นนั้นก็ยังยืนยันยังการันตีที่จะลงเล่นในลีกต่อไปเพราะไม่โดนตรวจโอ้โหแต่ละเรื่องราวเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของตู้แช่กับตู้เย็นถือว่าน่าสนใจมากกับคลิปนี้แต่จะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามกันได้เลยคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพรพันธ์ก็ไปอเมริกาแล้วหรือว่าจะเป็นชัชชูออนทัดดาวอัจฉราพรก็เริ่มฝึกซ้อมกับสโมสรแต่อีกหนึ่งคนที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับนั่นก็คือพิมพิชยาก๊กรัมที่ต้องบอกเลยว่าลุคใหม่สดใสโดยการเปิดตัวสโมสรใหม่ในฝรั่งเศสครับชื่อว่าวองเดิฟนองซี่แฟนคลับเนี่ยออกมาชื่นชมว่าเป็นผู้เล่นที่ยิ้มสวยมากเหมาะสมกับการเป็นคนไทยอย่างแท้จริงแต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญเลยครับคือหลังจากเปิดตัวหลังจากฝึกซ้อมของพิมพิชยาแล้วกลายเป็นว่าโค้ชนั้นไว้ใจเชื่อใจมากๆซึ่งก็ได้รับโอกาสลงเล่นแมตช์อุ่นเครื่องหลายต่อหลายแมตช์เลยโดยตั้งแต่ที่พิมพิชยาครับได้ไปฝึกซ้อมได้ไปร่วมเล่นกับสโมสรวองเดิฟนองซี่ก็มีการอุ่นเครื่องไปแล้วสี่นัดด้วยกันโดยนัดแรกครับก็ชนะไปสองต่อหนึ่งเซตนัดที่สองชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนัดที่สามชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนัดที่สี่ครับชนะไปสี่ต่อศูนย์เซตเป็นการเจอกับเออร์เฟิร์ดด้วยนะครับเออร์เฟิร์ดก็ทีมอยู่ในลีกเยอรมันแต่ว่าอีกนัดหนึ่งนัดล่าสุดเลยครับที่อุ่นเครื่องจบไปเมื่อวานนี้เป็นการเจอกับปารีสแชงคราวสโมสรนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนสาวที่เราจะเคยเจอนะครับน่าจะเป็นพิมพิชยานะเคยลงเล่นกับปารีสแชงคราวหรือไม่ก็ธนชาที่เล่นชิงแชมป์สโมสรยุโรปในตอนนั้นโดยก็เป็นวังเดิฟนองซี่เลยครับเปิดบ้านรับการอุ่นเครื่องกลายเป็นว่าแพ้ไปสี่ต่อหนึ่งเซตซึ่งเกมนี้เนี่ยพิมพิชยาของเราก็มีรูปเยอะเลยก็อาจจะหมายความได้นะครับว่าเป็นตัวเลือกสำคัญที่โค้ชนั้นมั่นใจกล้าส่งลงเล่นกับทีมใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่นะปารีสแชงคราวเนี่ยเป็นทีมที่ได้ผ่านเข้ามาเล่นชิงแชมป์สโมสรยุโรปเนี่ยบ่อยครั้งเลยเกมนี้ครับเซตแรกก็เป็นฝั่งของปารีสแชงคราวเอาชนะวังเดิฟนองซี่ไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เซตที่สองก็ยังเป็นปารีสเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สามครับก็ยังคงเป็นปารีสเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วเซตที่สี่ครับวังเดิฟนองซี่ก็มาเอาชนะได้ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก ส่วนเซตที่ห้านั้นก็เป็นปารีสแชงคราวที่เอาชนะไป สิบห้าต่อสิบเอ็ด เรียกว่าเป็นการอุ่นเครื่องที่ดุดันมากนะครับเกมอุ่นเครื่องแบบไหน จะมาอุ่นเครื่องกัน ห้า เซตเนี่ยก็เป็นวองเดิร์ฟนองซี่กับปารีสแชงคราวเหมือนเป็นการเตรียมทีมนะครับอย่างอุ่นเครื่องเกมแรกเนี่ยเล่นไปแค่สามเซตอุ่นเครื่องเกมสองเล่นสี่เซตอุ่นเครื่องเกมสามก็เล่นสี่เซตแล้วก็อุ่นเครื่องเกมสี่เล่นสี่เซตจนมาถึงอุ่นเครื่องเกมที่ห้าเล่นกันทั้งหมดห้าเซตก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับจะเป็นภาพของควีนบีมที่ action เนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมเยอะมากนะครับแล้วอุ่นเครื่องเกมนี้รู้สึกว่าตากล้องช่างกล้องช่างภาพเนี่ยจะจับเยอะเป็นพิเศษมีหลายช็อตเลยครับที่ให้แฟนชาวไทยของเราได้รับชมกันซึ่งก็ต้องรอติดตามรับชมการแข่งขันเกมแรกกันของลีกฝรั่งเศสเป็นการประเดิมครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยโดยก็น่าจะชนะใจโค้ชและสามารถยืนตัวหลักได้ทันทีสำหรับควีนบีมพิมพิชาของเรานะครับผลงานโดยส่วนตัวเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับโดยเฉพาะการแข่งขันในปีนี้เนี่ยโอ้โหฟอร์มโดดเด่นมากผลงานของวองเดิร์ฟดองซี่เนี่ยถือว่าไม่เลวร้ายเลยนะครับจบฤดูกาลอันดับห้าของตารางชนะสิบแปดนัดแพ้ไปแค่แปดนัดเท่านั้นและก็สามารถผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลถ้วยของฝรั่งเศสโดยก็ไปแพ้ปารีสแชงคราวที่อุ่นเครื่องกันยังสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรยุโรปด้วยก็เดี๋ยวต้องรอรับชมติดตามกันนะครับเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องพูดถึงกันเลยกับตู้แช่ล่าสุดเลยครับหลังจากที่โดนตรวจและก็ถูกแบนตลอดชีวิตนั้นทั้งรายการ เอฟ ไอ วี บี และก็เวียดนามไม่มีใครเอาแล้วนะครับจนกระทั่งมีข่าวออกมาคือตู้แช่ได้อาชีพใหม่ครับเรียกว่าเป็นการปิดฉากอาชีพนักวอลเลย์บอลหญิงไปแล้วซึ่งคุณผู้ชมเองก็น่าจะทราบกันดีนะครับที่ไม่ผ่านคุณสมบัติของ เอฟ ไอ วี บี และก็ทำให้ทีมนั้นโดนปรับแพ้ไปศูนย์ต่อสามทุกนัดที่ลงเล่นและเวียดนามเองก็ได้รับหนังสือจาก เอฟ ไอ วี บี ว่ามีมติแบนเธอตลอดชีวิตในการเข้าร่วมแข่งขันใดๆที่เกี่ยวข้องกับ เอฟ ไอ วี บี ก็ตามนั้นเลยครับผมก็ได้นำเสนอข่าวไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งพอโดนแบนแบบนี้ครับช่วงแรกดังที่ห่องผันตัวไปเป็นโค้ชผันตัวไปเป็นผู้ช่วยโค้ชแต่ว่าล่าสุดมีข่าวออกมาครับว่าดังที่ห้องนั้นได้มีการไลฟ์ขายสินค้าออนไลน์บนบัญชีและก็ account ส่วนตัวในการสร้างรายได้กับปัจจุบันนี้นะครับเป็นการขายออนไลน์อย่างเต็มที่และบางครั้งเนี่ยมีการไลฟ์สดยาวถึงตีสองตีสามกันเลยถือว่าเป็นอาชีพใหม่นะครับปิดฉากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไปแล้วเพราะคุณเหมือนเป็นการโกงเหมือนเป็นการเอาเปรียบทั้งในชาติของตัวเองและก็ในลีกก็เหมือนเป็นการเอาเปรียบครับรวมถึงมาเอาเปรียบทั่วโลกด้วยเนี่ยทั้งไทยเราทั้งในยุโรปหลายๆทีมเขาก็เห็นพ้องตรงกันว่าไม่สมควรมาเล่นกับวอลเลย์บอลหญิงพอมาเล่นไม่ได้เนี่ยถูกตีตาชัดเจนว่าเป็นผู้ชายก็เลยหมดอนาคตทันทีจากที่เวียดนามนั้นจะเป็นผู้เล่นที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้ถึงแม้ไม่สูงแต่ว่ามี jumper ที่กระโดดสูงและก็ตีหนักตีแรงเคยพาทีมชาติเวียดนามเนี่ยพาจบอันดับที่ห้าชิงแชมป์เอเชียครับและก็ยังได้รับสิทธิ์เล่นยูยี่สิบเอ็ดชิงแชมป์โลกด้วยในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วผลงานดีมากนะครับจบอันดับหนึ่งชนะทุกทีมเลย สุดท้ายโดนตรวจจบ game over เลยสำหรับตู้แช่ก็หันไปเป็นแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ซะแล้วส่วนอีกคนนึงครับต้องจับตากันต่อเลยเกี่ยวกับตู้เย็นรุ่นน้องเนี่ยไปแล้วแต่รุ่นพี่ยังอยู่ชื่อยังไม่ถูกตัดจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามและก็ยังไม่ถูกตัดชื่อในการลุยซีเกมถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาก็ตามครับว่าตู้เย็นนั้นได้ถอนตัวออกจากซีเกมไปแล้วแต่สื่อเวียดนามหลายแห่งเนี่ยยังมีการเปิดเผยเหมือนกันว่าตู้เย็นยังอยู่ในรายชื่อเบื้องต้นของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติที่จะมาเข้าร่วมซีเกมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพครับแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเองยังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาตู้เย็นไปไหมหรือว่าไม่เอาไปโดยแต่ละทีมที่จะลงแข่งขันครับก็ต้องส่งรายชื่อเบื้องต้นก่อนซึ่งตอนนี้ทางเวียดนามก็ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรายชื่อนี้โดยก่อนหน้านี้เวียดนามก็บอกว่าตู้เย็นไม่ได้อยู่ในรายชื่อแต่สุดท้ายเนี่ยเลขาสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็ยืนยันว่ายังไม่ตัดชื่อตู้เย็นออกไปเป็นหนึ่งในสิบสี่รายชื่อที่มาเล่นที่ซีเกมไทยเราก็ได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ต้องส่งชื่อมาแล้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยรอติดตามผมเชื่อว่าตู้เย็นยังไงก็ไม่มาครับคงไม่มาในลีกของเวียดนามเองก็ต้องเอาให้รอดก่อนครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มมีการประท้วงกันหนักมากยิ่งขึ้นเนื่องจากสโมสรอื่นเนี่ยเขาก็ลังเลเหมือนกันว่าเฮ้ยดังที่ห้องเนี่ยโดนไปแล้วแล้วตู้เย็นหนักกว่าดังที่ห้องอีกทำไมถึงไม่โดนไม่ตรวจสักทีก็ยังคงเป็นประเด็นอยู่ครับเกี่ยวกับเรื่องตรวจเพศสภาพเพราะที่ผ่านมาถือว่าเป็นตัวความหวังของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเลยแต่ว่าถอนตัวไม่ได้มาแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกและก็อีกหลายรายการที่ตู้เย็นเคยถอนก่อนหน้านี้รวมถึงซีเกมผมคิดว่าน่าจะถอนด้วยซึ่งต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับเอาล่ะมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงเช่นเดียวกันกับล่าสุดฟิลิปปินส์นั้นได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ไทยเราเพิ่งเป็นเจ้าภาพมาปี สองพันยี่สิบห้า และก็ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากฟิลิปปินส์ก็ไม่รีรอนะครับรับบทเป็นเจ้าภาพทันทีกับปี สองพันยี่สิบเก้า ส่วนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ประกาศออกมาเช่นเดียวกันซึ่งเป็นสหรัฐอเมริกากับแคนาดาที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมในอีกสองปีข้างหน้าต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วพอได้โอกาสเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะทำได้เหมือนไทยเราหรือเปล่าเพราะไทยเราถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในการจัดรายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่ประสบความสำเร็จมากๆส่วนการเข้าร่วมแข่งขันครับแน่นอนว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้รับโควต้าเจ้าภาพอย่างแน่นอนซึ่งก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดโดยเงื่อนไขที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้ครับสาวไทยเราจะต้องทำเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะสามารถผ่านเข้ารอบโดยเงื่อนไขแรกก็คือต้องติดหนึ่งในสามของรายการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบหก ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งในสิบห้าทีมที่มีอันดับดีสุดในโลกซึ่งยังไม่ได้สิทธิ์ลงแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกก็เป็นสองเงื่อนไขที่เราต้องทำให้ได้และก็ไม่น่ายากเท่าไหร่กับการติดหนึ่งในสามเพราะว่าหนึ่งในสามส่วนใหญ่เนี่ยมีไม่กี่ทีมนะครับมี จีนญี่ปุ่นเกาหลีไทย แล้วก็จะมีเวียดนามแทรกมาบ้าง แต่ว่าเวียดนามพอตู้เย็นไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ปัง ซึ่งสุดท้ายเราก็ต้องมาตัดกันอีกเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นจีน โดยสาวไทยเราก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถคว้าตั๋วชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายได้ทุกครั้งเลย หก ครั้งเนี่ยเป็นเจ้าภาพ หนึ่ง ครั้ง และก็ทำงานดีสุดก็คือการจบอันดับ สิบสาม ในทัวร์นาเมนต์ โดยเฉพาะการเป็นเจ้าภาพเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมมากนะครับถึงแม้ว่าผลงานเราจะไม่ได้เข้ารอบลึกๆเนี่ยแต่ว่ามีความมั่นใจที่ดี รวมไปถึงบรรยากาศต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าได้รับเสียงชื่นชมจากเวทีนานาชาติเลย ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามอัปเดตความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในลีกของฝรั่งเศส ทั้งเรื่องของตู้เย็น ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวอะไรกับสาวในเราก็ตามครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันกับวงการวอลเลย์บอลอาเซียน ที่ขายหน้าไปทั้งโลกเลยครับกับการโกงเพศสภาพ ซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ Streaming ความบันเทิงครบวงจร